พระคาถาคลายรักปักใจ บริกรรมพระคาถานี้เพื่อให้จิตใจสงบ มีสติ แล้วหวนย้อนกลับมารักตัวเอง สำหรับคนที่กำลังไปตกหลุมรักคนที่ไม่ได้รักเรา หรือมาหลอกลวงให้เรารักให้หลง แล้วจะทำให้ความรักปักใจของเราที่มีต่อเขา ทุเลาเบาบางลงได้ ช่วยให้ใจเป็นสุข
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโม 3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาจำนวน 9 รอบ ปัสสะ จิตตกตัง พิมพังอรุกายัง สมุสสยัง อาตุรัง พหุสังกัปปัง ยัสสะนัตถิ ทุวังนะปิยติ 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 ปัสสะจิตตกตัง พิมพังอรุกายังสมุสยัง อาตุรังพหุสังกัปปังยัสสะนัตถิทุวังนะปิยติ ปัสสะจิตตกตัง พิมพังอรุกายังสมุสยัง อาตุรังพหุสังกัปปังยัสสะนัตถิทุวังนะปิยติ สำหรับท่านที่จมอยู่กับความรักที่เป็นทุกข์ตรมตรอมใจ ไม่เป็นอันกินอันนอนหน้ามืดตามัวรักหลงจนลืมทำมาหากิน ให้สวดบริกรรมพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นประจำจะช่วยผ่อนคลายความรักที่ไม่มีประโยชน์ช่วยให้ใจสงบเป็นสุข ต่อไปก็จะได้ไม่หลงรักใครง่ายๆไม่ไปหลงรักคนที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ช่วยให้สลัดใจจากรักที่ไม่สมหวังรักที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ รักที่ไม่มีค่าแล้วให้กลับมาเป็นคนที่มีความสุขไม่ตรมตรอมใจเหมือนอย่างเคย